ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านครับที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมครับ ครับผ่านมาทางที่ว่าการอำเภอ โรงพยาบาลครับอำเภอพยุห์นะครับ ผ่านการไฟฟ้า ก็สิมาพบพ้อกับปั๊มน้ำมันใหม่ครับ เปิด บ่โดนบ่นานที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เคยแวะจักเทื่อก็เลยมื้อนี้ถือโอกาส ขออนุญาต แวะปั๊มครับ บางจากสาขาพยุห์เฮาครับ ถึงแล้วพี่น้อง คันมาจาก ไพรบึงก็จะอยู่ซ้ายมือครับ มาจากแยกอำเภอพยุห์ แยกไฟแดงก็สิอยู่ขวามือนะครับ บางจากโฉมใหม่ครับ เปิดบริการมาบ่กี่มื้อครับพี่น้อง มีก๋วยเตี๋ยวพร้อมครับก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับชื่อร้านว่าเขาท่าว่าซั่นว่า เอาสิแวะ ร้านอินทนินครับ ร้านกาแฟเปิดใหม่ เดี๋ยวไป ซิมกาแฟร้านอินทนินจักหน้อยนะครับ ตกแต่งไว้สวยงามครับนี่ จอดหน้าร้านเลย อินทนินนะครับ ไปข้างในกันครับ ครับ แบล็คร้อน แก้วเล็ก
ฮันนี่หรือกลับบ้านคะ
เดินทางครับ
ค่ะเป็นอเมริกาโน่ร้อนหรือว่าเป็น black coffee honey คะ
อเมริกาโน่ร้อน
อเมริกาโน่นะคะ40 บาท
จ้ะ
สะสมแก้วบางจากไหมคะ
ไม่ครับ
ประมาณ40 นั่งรอเครื่องดื่มสักครู่นะคะ
สักครู่ครับ ได้ลำดับคิวมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศร้านครับ ตกแต่งไว้แบบอบอุ่นมาก ๆ ครับ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาพี่น้อง กาแฟเครื่องดื่ม รวมถึงขนมครับ ก็มีให้เลือกหลายอยู่ครับ โอ้เก้าอี้ไหม เป็นตาฮักแท้ มาเป็นแก้วสีแดง โอ้ เป็นตาฮักแท้ นี่เลยครับ ไปพี่น้อง ขอบคุณครับ รีวิวบรรยากาศข้างนอกครับ ให้ได้เบิ่งกัน ด้านนี้มีบ่อปลาครับ บ่อปลาคาร์ฟพี่น้อง น้ำตก โอ้ บรรยากาศชิลดีแท้ครับ เบิ่งพี่น้องปลาครับ โอ้โห จะได้พานิตามาเบิ่งปลาอยู่ครับ นี่ครับ น้ำตกเล็กๆ ชิลๆ เลยครับ มีหม่องนั่ง ต้องแบบนี้ครับ คาเฟ่ที่สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์แบบมากครับ เอา ฝากพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาตามหาผู้ที่จะเข้ามากดซับสไครบ์ให้ครบจำนวนครับ ตองเจ็ดนะครับ ตองเจ็ดพี่น้อง ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ หลังจากปีใหม่ผ่านมาพี่น้องก็ให้การกดติดตามหลายขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ขอให้ครบตองเจ็ดเด้อนะครับ ขอบคุณที่ให้ความฮักความเมตตาเข้ามาติดตามรับชมคลิปทุกคลิปนะครับ บ่ว่าจะเป็นชมงานเพลงหรือว่าคลิปต่างๆ ก็อาจจะบ่ได้มีคอนเทนต์หยังมากมายครับ สบายๆ เอาฝากพี่น้องนำแน่นะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปหาคุณแม่ครับ ส่งผลิตภัณฑ์ให้เพิ่นนะครับ ผู้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในเครือบ่าวบุญมาพันดวงนะครับ นี่มีที่กรองน้ำอย่างดีครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วครับ ร้านน้องรินพาณิชย์ <laughs> ส่งฮอดบ้านแม่ ส่งฮอดบ้านก็เลยบ่ได้มีโปรโมชั่น คันไปซื้อเองไคแน่อยู่ เพราะบ่ได้เสียค่าน้ำมันมาส่ง
ขี้คร้าน
นี่ครับโปรโมชั่นครับ ปฏิทินปีใหม่ รูปบ่าวบุญมากับคุณนาย
นี่บ่เมียเพิ่น
แม่นครับ
โอ้
เนี่ยคู่ชีวิตเพิ่นล่ะ ครับผม มาอยู่กับคุณแม่ครับ มาส่งผลิตภัณฑ์ให้ มันจะขวดละแม่
โอ้ย บ่แม่นเป็น 100 ขวดแล้วบ่
กินมาหลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ คุณแม่อยู่บ้าน
หนองแวง
หนองแวง ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่
จ้ะ
กินน้ำสาหร่ายแดงตั้งแต่โฉมก่อนจนมาฮอดโฉมนี่ เป็น 100 ขวดแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
เป็นจั่งใดแน่สุขภาพ
แต่ก็ไคแน่อยู่ คันบ่ไคมันไผสิกินเนาะ
สุขภาพเป็นร่างกายอยู่เนาะ ร่างกายก็เป็นสุขภาพ
มันก็ 80 ปีแล้วเด้
อายุ 80 ปีแล้วคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ชื่อว่าจั่งใดครับ
แม่หนู
คุณแม่หนู
จ้า
แม่หนูคนเก่าคนเดิมนะ
กินคักอีหลีเด้ บ่แม่นกินเล่นๆ
บ้านนี้นี่กินคักกว่าหมู่ครับ
ค่ะ
ส่งเดือนละขวดสองขวดตลอดนะครับ สุขภาพก็ดี แข็งแรงดีเนาะแม่เนาะ
แข็งแรงดีอยู่
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
นอนหลับดีอยู่
ครับผม นี่แหละครับ
แต่ว่าได้กินติดต่อของเพิ่นมาตลอดนี่แหละ
ครับ กินมาต่อเนื่องติดต่อกันเป็นแฟนคลับครับ นี่วิทยุบ่เคยห่างครับ
บ่
ฟังรายการตลอด
ฟังรายการตลอด
ครับ
ยามมื้อคืนเอาไว้ฟังเด้นี่ บ่แม่นของขี้ๆ เด้
ยามใดวิทยุดับนี่คือสิหนหวยเนาะแม่เนาะ
โอ้ย หนหวยบ่ได้ฟังนี่หงุดหงิด
ครับ ครับ ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพร่างกาย
เฮาสิหามาเฮ็ดหยัง หาเงินเนาะ
ถูกต้อง
เฮาบ่ซื้อกินแม่นบ่
ครับแม่
เงินนี่ซื้อชีวิตเจ้าของบ่ได้เด้
ครับ
เนาะ
ยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นขึ้นมาเนาะ
แม่น คันเอาบ่ไหวมันก็ไปคือกัน
ครับ <laughs> คันมีเหี่ยวมีแฮงเฮ็ดหยังมันก็สดชื่นเนาะแม่
เฮ็ดอยู่เฮือนก๊อกๆ แก๊กๆ จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ขายของขายหยังซอยลูกซอย
ครับ
เต้าไปจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดจั่งใด เกิดมาชาติเดียวก็ใช้ให้มันคุ้มค่าในแม่ชีวิต
ครับ <laughs> ขอบคุณคุณแม่หนูหลายๆ ครับ มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เก็บภาพบรรยากาศไปฝากทีมงาน
ทอนมา 10
ทั่วประเทศ ทอน 10 บาทครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่บ่ห่างครับ
ผ้าห่มก็ได้
ครับ
วิทยุก็ได้
เก็บได้จักขวดแล้วตอนรอบนี้
โอ้ย หลายขวดแล้ว
หลายขวด เก็บไว้เด้อ เดี๋ยวจั่งเอามาฝากคือเก่านั่นล่ะ โปรโมชั่นมีให้อยู่
บ่
บ่ได้ว่าบ่มีเด้ ก็ได้ครบ 5 6 7 8 ขวดไปก็เดี๋ยวเอาวิทยุเอาผ้าห่มมาฝากมาต้อนคือเก่าล่ะครับ
เออ เออ เออ
เขาเอิ้นว่าลูกค้าดีเด่น <laughs> ลูกค้าดีเด่น
อีหลีนี่แหล้วแม่กินตลอดเนาะ
เป็นร้อยขวดแล้วครับ โอ้
บ่แม่นของขี้ๆเนาะ
ครับ
แม่กินตลอด
ครับ
ตั้งแต่บ้านเพิ่นบ่ทันได้กินจักคน
แม่น
เลี้ยงอีน้องเรียนมา7 ปี 47เป็นเบาหวานขึ้นที่แรก
ครับ
เอามากิน ต่อมาเลยจนเท่าบัดนี้
อืม
ถ้าแม่นั่นเก็บเงินไว้อันฝากชีวิตเจ้าของซื้อได้แล้ว
ครับ
อันนี้มัน
หลายแล้วเนาะแม่
โอ้หลาย สุดเก่านั่นแม่ก็กินเบิดตั้งว่าเป็น จะไม่ร้อยขวดบ่
ครับ
อันนี้สมว่าเพิ่นว่าสูตรใหม่ขึ้นมานี่นอนหลับดีเลยซุ่มนี่
เข้มข้นกว่าเก่าบ่แม่
เข้มข้นกว่าเก่า
ครับ
กินกระแซบกว่าเก่านอนหลับดีกว่าเก่า
นั่น สมกับสูตรใหม่เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ นี่
แต่ นี่แหละ ไอ้บุญมานี่ล่ะเลี้ยงอยู่นี่ คันว่าไอ้บุญมาบ่เลี้ยงนี่ย่างบ่ได้แล้ว
มีหยังฝากถึงท่านประธานบ่ครับ
โอ้ยจะเอาหยังเนาะลูกเอ้ยขอบคุณเพิ่นเลี้ยง
บอกหยังเพิ่นแหน่
เฟียมามมานี่ล่ะเฒ่าแล้วเพิ่นเอายามาให้กินมันก็มีแห้งอยู่
เอิ้นว่าเป็นจั่งบุญจั่งคุณเนาะ
เออ
ครับ
ขอบคุณนั่น พ่อใหญ่บุญมาหลายๆแหน่เพิ่นเลี้ยง
หาแต่สิ่งดีๆมาฝากมาต้อน
หาแต่สิ่งดีๆมาฝาก
ครับ
บ่มีหยัง เพิ่นก็ดีเว้าก็ม่วน
ครับ
เพลงเพิ่นก็ดี
นั่นตั่ว อันผู้บ่าว ผู้บ่าวหยังเกาะ
เอาหยัง
เพลงเพิ่นแหม <chuckles>
น้องเหยาะย่องหยัง
เอ อ ผู้บ่าวหนองยอง
เออ นั่นล่ะ
สิพาน้องไปเที่ยวหนองยอง บ้านโคกก่อง
เออ นั่นล่ะ
ครับ
ดีอยู่
ฟังรายการ
แม่ก็ฟังคู่มือประจำ
ครับ โทรทัศน์เห็นหน้าเห็นตากันบ่แม่ ได้เบิ่งบ่
ได้เบิ่งอยู่
ช่องบุญมาทีวี 67 เนาะ
ค่ะ
นั่น ติดตามอยู่ตลอดนะครับ
ติดตามอยู่ตลอด
ครับ
เบิ่งอยู่ตลอด
ครับ อ้าว แม่หนู แม่หนูนะครับ บ้านนี้ก็กินกัน เริ่มกินหลายขึ้นเรื่อยๆ พอได้มาส่งอยู่
เอา
ครับ
ก็แม่ได้ละโฆษณา
นี่ผู้แนะนำเด้ครับนี่
อัน ก็แม่เฒ่าแหนดอยู่คุ้มเขามาที่แรกนะโรงเรียนนั่น
ครับ อยู่ข้างโรงเรียน
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
ฟาดโกแม่ก็ซื้อใส่เลย
ครับ จั่งใดก็ให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงเนาะแม่
ค่ะให้ได้กินยาอันบ้าบุญมาโดนๆเนี่ย
ครับ ครับผม
จะเฝ้าโลนทอ
<chuckles> อันนี้สิเลี้ยงหยังน้อนี่
โอ้แม่เลี้ยงตั้งแต่มันตาย3 เที่ยแล้ว
อ๋อ สามรอบแล้วติ
3 รอบแล้วมันตายวัด
ก็เลย เหลือแต่อันมุ้งไว้เบิ่งต่างหน้าก่อน
มันก็หากำลังขึ้นแน่บ่อันเต้นดอแดดอแดอยู่
<chuckles> ไปเดินทางต่อ เดินทางต่อ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
โชคดี
ครับ จ้า เอาเดินทางพี่น้อง ขอบคุณคุณแม่หนูครับ ทางบ้านหนองแวง เอามุ่งหน้าครับ กลับไปทางน้ำเกลี้ยง ไปส่งผลิตภัณฑ์ทางอื่นกันต่อพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าครับ ขอบคุณหลาย ๆ สำหรับตองเจ็ด ผู้ติดตาม Subscribe นะครับ ให้มีความสุขทุกคนทุกท่าน ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมคลิปบ้านๆ ของบ่าวบุญหลายสายยาวครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ